Cherprang TV
ไปสิอุ้ยอุ้ยอู้ อู้ อู้ อู้สูงสูงพ่อระวังลื่น ว้าวสวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อาเฌอปรางจะโยนก้อนหินใหญ่ตูมโอ้โหน้ำกระจาย <laughs> อันนี้ก็ลงมาข้างล่างอีกรอบหนึ่ง
ยาอันนั้นขี้งัว
ว้าว ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เฌอปรางมาที่ไหนคะ
ที่บ้านตัด รถค่ะ
มาที่บ้านด่านขุนทดค่ะใช่ไหมพ่อเอสพามาวันปีใหม่เนาะ
พามากลับบ้านนอก
เออ ฮะ พามาบ้านนอก <laughs> พามาดู ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อบ้านเราอยู่ติดอะไรนะ
อ่าแก้มลิง
แก้มลิงอืมบ้านอยู่ติดแก้มลิงตรงนี้ก็จะเป็นแก้มลิงนะคะคุณผู้ชมตรงนู้นตรงนู้นที่สูงสูงตรงนู้น นู่น
มันไม่มีน้ำแล้วมั้ง
หือ
มันไม่น่ามีน้ำแล้ว
ใช่มันหมดหน้าฝนแล้วตอนนั้นน้ำเยอะป่ะ
เราจะไปขึ้นสะพานตรงนู้น
เราจะไปไหนกัน
จะเดินข้ามไปดูน้ำ
โอ้เราจะดูน้ำเราจะเดินไปดูน้ำกันอ่ะไปเลยค่ะ ไปเลย ช่วงนี้ก็จะมีเสียงดนตรีเบาๆเคล้าคลอมา
สะพานข้าม
โอ้ตรงนี้เป็นสะพานข้ามนี่คุณผู้ชมตอนนี้น้องเฌอปรางกับพ่อเอสก็กำลังเดินข้ามสะพานไม้โอ้ไม้แบบผุพังมาก
ไม้เก่าๆ ได้ยินเสียงไหม
ว้าวโอ้ยอิดออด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 เลยโอ้อิดออดอิดออด
น่ากลัวจังเลยครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ผ่านมาได้
อืมไปเลยค่ะไปเลย
แต่เราต้องขึ้นเนินตรงนี้นะ
ไปเลยค่ะ ไปสิอุ้ยอุ้ยอู้ อู้ อู้ อู้สูงสูงพ่อระวังลื่น <laughs> ว้าวถึงแล้วเย้ ว้าวไปต่อเลยค่ะไปต่อเลย ไปต่อกันเลยนี่แม่หนูก็กำลังจะขึ้นนะคะคุณผู้ชม ว้าวต้องเดินดูเหลี่ยมนิดนึง ฮึดฮึด ฮึด ฮึดเย่
หน้าหน้าน้ำมาน่ะตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยนะ
โอ้หน้าน้ำหน้าฝนใช่ไหมพ่อนี่
ใช่
โอ้ตรงนี้จะมีน้ำเยอะนี่ตรงนี้จะเป็นน้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ เขาก็จะทำเหมือนอ่าคูน้ำนะพ่อเนาะ ธรรมชาติอุ่นไอธรรมชาตินี่เนาะพ่อเนาะ เออบรรยากาศดีมาก อากาศบริสุทธิ์ ใช่ไหม เออ อากาศเขาบริสุทธิ์ที่นี่เฌอปรางเจอหินเฌอปรางก็จะ โยนลงน้ำ <laughs> ตม
ดังครับเพื่อนๆเห็นไหม
สำหรับเด็กๆก็จะชอบแบบนี้แหละค่ะ
ฮึบ
โอ
ตุ้ม กระจายครับ
้ ไหน โอ้เฌอปรางชอบมาโยนหินตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยว
นี
เราจะไปดูว่ามันมีปลาอยู่ตรงนี้ไหม
่ มีปลาไหม
นะ เราลงไปข้างล่างนี่มีทางลงอยู่
มีไหม ฮะ
มีทางลงอยู่
จะลงด้วยเหรอ จะลงไปข้างล่างเหรอ
นี่ไง
อุ้ย
ปั๊บปั๊บ
ทางมันชันมากเลยนะพ่อดูสิ
ไม่ชันเดี๋ยวพ่ออุ้ม
โอ้ดูสิทางมันชันโอ้ระวังลื่นนะ
ชันหรอก้
โอ อันนี้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะห้ามให้เด็กๆมาเล่นคนเดียวนะหรือว่าเด็กๆมาเล่นกันตามภาษาเด็กๆนี่ห้ามเลยนะคะคุณผู้ชมต้องให้ผู้ปกครองมาด้วยต้องให้ผู้ใหญ่มาด้วยเพราะว่ามันอันตรายบ้านใครที่อยู่ใกล้ๆน้ำเหมือนกันเนาะอันตรายนะ ผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนี่แม่หนูก็ลงมาข้างล่างใกล้ๆน้ำนี่
นี่นี่นี่ก้อนนี้ นี่นะเพื่อนๆเฌอปรางจะโยนปลาเขาเรียกโยนปลา
ไหน
ดูนะเพื่อน
<laughs> โยนหินลงน้ำ ตุ้มโอ้โห
ๆอืมโอ้ตรงนี้ก้อนหินใหญ่
ฮะ อุ้ยก้อนหินใหญ่มากเลยจะโยนลงเหรอ
ให้
โอ้จะโยนลงเลยเหรอ อาเฌอปรางจะโยนก้อนหินใหญ่ตูมโอ้น้ำกระจาย
กระจาย
<laughs> อันนี้ก็ลงมาข้างล่างอีกรอบหนึ่ง
ยาอันกิ้งว่ะ
ว้าว <laughs> เฌอปรางจับขี้วัวเหรอ <laughs> เช็ดมือด้วยนะ
นี่นะครับผู้ชมเฌอปรางจับขี้งัว
ฮะ ไหน
นี่ ปางจับขี้งัว
<laughs> ขี้วัว <laughs> เฌอปรางจับขี้วัวคิดว่าเป็นก้อนหิน
ใช่ พ่อหยิบให้เดี๋ยวไปจับขี้งัวอีก แต่ขี้งัวมันแห้งแล้ว
ขี้วัวมันแห้งแล้ว
ใช่ขี้งัวมันแห้งแล้วเนี่ย
ขี้วัวมันแห้งแล้วไม่เป็นไร
ไป
ขี้วัวก็เป็นปุ๋ยนะ
ใช่
อืม อืม
ไหนแมงพ่อไม่เห็นแมง
แมงก็กลัว
นี่เขามานี่เขากลัวกูรู้ไหมกลัวอะไร
กลัวไก่
เพื่อนๆ กลัวไก่
กลัวแมง
กลัวแมงกลัวไก่
อืม ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะคุณผู้ชมธรรมชาติก็อากาศก็สดชื่นเนาะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ใช่
เออไม่เหมือนในเมือง อ่ะพ่อจะขึ้นอีกรอบแล้ว ว้ายมีเรือหนึ่งลำค่ะ เฌอปรางจะลงไปเหรอคะ
จะลงไปดู
ลงไหม อ๋อจะลงไปดูน้ำแถวนี้ดูอ่ะลงเลย ตรงนี้ก็ทางชันเหมือนกันระวังลื่นนะเออ ไปนานๆเราจะกลับมาด่านขุนทดสักครั้งนะคะคุณผู้ชมนี่ก็มาดูแม่น้ำว้าว ว้าวสวยงาม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ฮะ คุณผู้ชมเจออะไรคะ เจออะไรคะ ก้อนหินใหญ่โอ้
นี่ดูพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเออ
ดูลงไปค่ะ อู้
โอ้ กระเด็น
เปียกหมด
อะไรนะ
จับพระอาทิตย์
จับพระอาทิตย์ได้ด้วยเหรอ
ฟังดูดิ อืม
โอ้โหโยนใส่แม่ด้วย ฮะ จ๋อมเลยจ๋อมเลย
โอ้นี่มันหินใหญ่มันยกไม่ได้
โอ้โหชะปางจะยกก้อนนี้เลยเหรอ โอ้โห ไหนพ่อยกโอ้โหชะปางไปช่วยพ่อเร็วไปช่วยพ่อยกเอ้าเร็วเร็วเร็วช่วยพ่อยกหน่อย
ใหญ่
ช่วยกันอ่ะช่วยกัน
เราได้แค่นี้ นี่ยกมาให้แล้ว
ช่วยกัน <laughs> ชะปางทำไมไม่ช่วยพ่อยกอ่ะ <laughs> อู้ ชะปางชอบโยนก้อนหินนะคะ หนูเจอไหนอ๋อหนูเจอนี้อีกอันนึงอ่ะ ชอบโยนก้อนหินลงน้ำ
เอ้า
เอ้า
แต่ว่า
<laughs> โยนไม่ถึงน้ำ <laughs> อันไหนอ่ะเจออีกอ่ะ อู้จ๋อมเลย
เออลูกอันนี้ไปหนาว
โอ้โห
เดินมายืนตรงนี้
เอา เอาให้เฌอปรางโยนให้เฌอปรางโยนอย่าไปใกล้น้ำมากนะเอาโยน ว้าว
มันหนักมันหนัก
พ่อพ่อโยนสไลด์น้ำเป็นไหม
เป็น
สไลด์ที่มันดังดึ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 งอ่ะอ่ะ อ่ะ
ดู
อู้ยได้สองครั้งเอง
ดูนี้ดูนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะโยนสไลด์ที่มันเด้งดึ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 ง เดี๋ยวรอพ่อดีพ่อจะโยนได้ไหมโอ้ อู้ เฌอปรางโยนไปตรงนู้น ฮะต้องหาหินที่มันแบนๆใช่ไหมโอ้แล้วจะหาเจอไหมล่ะหาหินก่อนถ้างั้นหาหิน
นี่นี่นี่ได้แล้ว
ได้ยังอ่ะโอเคโอ้ยมันใหญ่ไปไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเฌอปรางดูดูพ่อโอ้ของเฌอปรางโยนต่อมไปแล้ว ไม่เห็นเลย <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดู
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
บ้าน
เขื่อนที่อยู่ติดบ้านเนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำเชียงไกรแล้วก็อ่างเก็บน้ำแก้มลิงเนาะที่อยู่ข้างๆบ้านเนาะ
เขื่อนลำเชียงไกร นี่
นี่ <laughs> ฝากฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายเอ้ย <laughs> เกือบโดนแม่ <laughs> ป้า ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห